หลายวันมานี้แฟนคลับอาจจะดูเหงาๆกันหน่อยนะคะ อาจเป็นเพราะว่านุกก็ถ่ายภาพยนตร์เรื่องปาณี ส่วนปายเองก็กลับไปพักผ่อนชาร์จแบตที่บ้านไปหาแม่เบน เลยทำให้ไม่ได้เห็นคลิปหรือภาพคู่กันเลย แต่ถึงแม้จะไม่มีรูปคู่กัน แต่ก็มีโมเมนต์ดีๆส่งถึงกันอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดหนุ่มนุ๊กธนดลก็ได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่า วันทำงานอีกหนึ่งวัน #ปานี เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงช่วงทัวร์ คิดถึงคู่หูเด้ แต่ประเด็นคือในรูปไม่มีปาย แต่แท็กหาปายด้วย ทำเอาออฟสเตฟัสต้องคอมเมนต์ว่า ปิดกองเดี๋ยวพาไปหา งานนี้ทำเอาแฟนคลับแซวกันใหญ่เลยว่า คู่หูหรือคู่รักเอาดีๆ เหงามากคิดถึงมากแหละ มีความแท็กหาผู้สาวนั้น คิดถึงอัศวินมากแหละเนอะคนโก้ถึงได้แท็กหา และอีกมากมาย เชื่อว่าอีกไม่กี่วันเราคงได้เห็นรูปคู่และคลิปของทั้งสองคนออกมาให้แฟนคลับได้เห็น ได้ฟินกันกระจายแน่นอนจ้า